ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง สี่ เพชรบุรีเคเบิลทีวี ในช่วงแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงต่อไปเวลา หนึ่งนาฬิกา หกนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย พี เอส House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ มาติดตามชมการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา จะเป็นข่าวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นจะติดตามชมค่ะ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จเยี่ยมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวจังหวัดเพชรบุรี และพระราชทานเข็มเครื่องหมายกรรมการ และอนุกรรมการ รวมทั้งเข็มเครื่องหมายพอสว เข็มพระนามาภิไธยย่อ สว และโล่ให้แก่กรรมการ อนุกรรมการ และอาสาสมัครพอสว จากนั้นได้พระราชทานพระราชดำรัสและพระราชทานพร ให้แก่อาสาสมัครพอสว จังหวัดเพชรบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนำคณะลูกเสือ เนตรนารี และหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก เนื่องในโอกาสวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่สำคัญต่างๆมากมาย โดยเฉพาะทรงจัดการทหารใหม่ตามแบบการทหารในยุโรป ทรงตราพระราชบัญญัติขนานนามสกุลขึ้นใช้ครั้งแรก ทรงประกาศใช้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย และที่สำคัญคือทรงเป็นผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย หน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดเพชรบุรี ออกหน่วยให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชน ในพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบางตะบูน อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีโดยภายในงานมีการมอบยาชุดพระราชทานให้แก่ราษฎร และนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการด้านสุขภาพแก่ประชาชน เพื่อสานพระปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการรักษาพยาบาล ฟื้นฟูสุขภาพ อนามัย ส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคแก่ประชาชน ผู้ด้อยโอกาสในท้องถิ่นทุรกันดารที่อยู่ห่างไกลเส้นทางการคมนาคม คณะสงฆ์ภาค สิบห้า จัดอบรมโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์เพื่อทำหน้าที่เผยแพร่พระพุทธศาสนาด้านการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานให้แก่พระสงฆ์จากจังหวัดราชบุรี เพชรบุรี สมุทรสงคราม และประจวบคีรีขันธ์รวม หนึ่งร้อยหกสิบหก รูป เพื่อให้พระภิกษุเข้ารับการอบรมได้รับการนิเทศและฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตรรวมทั้งเป็นการฝึกอบรมบุคลากรของคณะสงฆ์ให้มีความรู้มีประสบการณ์ในด้านการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสามารถปฏิบัติตนเองและอบรมสั่งสอนผู้อื่นได้อย่างถูกต้องอีกทั้งยังเพื่อพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอีกด้วย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรีจัดทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองทุนแม่ของแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเพื่อขับเคลื่อนการทำงานของเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดเพชรบุรีในการดำเนินกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดรวมถึงกิจกรรมช่วยเหลือเด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยในครั้งนี้ได้เงินสมทบกองทุนทั้งสิ้นจำนวน สี่แสนแปดหมื่นแปดสิบสี่ บาท จิตอาสาจังหวัดเพชรบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยได้ร่วมทำความสะอาดสวนสาธารณะปรับภูมิทัศน์และทำความสะอาดบริเวณศาสนสถานที่วัดเพชรพลีตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีเพื่อการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า อำเภอบ้านลาดร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดโครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติหลักสูตรฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดเพชรบุรีเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่ให้แก่ชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติให้สามารถปฏิบัติการเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในระดับพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีผู้นำชุมชนหมู่บ้านพนักงานเจ้าหน้าที่และประชาชนจิตอาสาตำบลละ ห้าสิบ คนรวม สามร้อยห้าสิบ คนเข้ารับการอบรม สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบุรีจัดกิจกรรมนัดพบแรงงานจ้างเด็กจบใหม่และผู้ว่างงานจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า รัฐช่วยเสริมเอกชนช่วยสร้างให้มีงานทำ โดยมีผู้ว่างงานซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มวัยรุ่นและผู้สำเร็จการศึกษาใหม่ ต่างเดินทางมาดูตำแหน่งงานว่างพร้อมกรอกใบสมัครและรอสัมภาษณ์งานกับเจ้าของสถานประกอบการพร้อมกันนี้ภายในงานยังมีการให้คำปรึกษาด้านอาชีพการจัดนิทรรศการจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานและเปิดรับลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ประสงค์จะไปทำงานที่ต่างประเทศอีกด้วย กลุ่ม วาย อี ซี หอการค้าจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีธนาคารออมสินเขตเพชรบุรีบริษัทฟู้ดแพนด้าไทยแลนด์จำกัดโรงแรมรอยัลไดมอนด์และเครือข่ายธุรกิจบิชคลับจังหวัดเพชรบุรีจัดโครงการอบรมผู้ประกอบการและผู้สัมผัสอาหารเพื่อยกระดับมาตรฐานการประกอบธุรกิจเกี่ยวข้องกับอาหารในจังหวัดเพชรบุรีรวมทั้งเพื่อส่งเสริมการเพิ่มทักษะความรู้ด้านสุขาภิบาลอาหารให้กับผู้ประกอบการร้านอาหารและเครื่องดื่มในจังหวัดเพชรบุรี เจ้าอาวาสวัดทองนพคุณนำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมคณะหัวหน้าส่วนราชการล่องแพรีไซเคิลที่สร้างจากขวดน้ำและแกลลอนพลาสติกเพื่อชมความงามของสองฟากฝั่งคลองบางจากตำบลบางจากอำเภอเมืองเพชรบุรีเพื่อเตรียมพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีชีวิตพื้นเมืองสำหรับการล่องแพชมวิถีชีวิตและธรรมชาติในคลองบางจากนั้นจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีโดยนักท่องเที่ยวที่สนใจจะใช้บริการจะเสียค่าบริการคนละ ยี่สิบ บาทหรือเหมาลำเที่ยวละ สองร้อย บาทโดยจุดลงแพจะอยู่ตรงตลาดริมน้ำวัดทองนพคุณ โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคโลหิตเพื่อเก็บสำรองไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเนื่องจากในปัจจุบันมีการใช้โลหิตสำหรับการรักษาผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นทำให้โลหิตที่ได้รับบริจาคมากับโลหิตที่จำเป็นต้องใช้ในการรักษามีปริมาณใกล้เคียงกันทำให้ไม่สามารถเก็บสำรองโลหิตเอาไว้เพื่อกรณีฉุกเฉินได้เพียงพอซึ่งผู้ที่สนใจสามารถมาร่วมบริจาคโลหิตได้ที่ธนาคารเลือดโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีข้างร้านกาแฟอเมซอนในวันจันทร์ถึงวันเสาร์หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 ต่อ หนึ่ง สอง หก สี่ ด้านคณะครูและนักเรียนโรงเรียนพรหมานุสรณ์จังหวัดเพชรบุรีกว่า เจ็ดสิบ คน ก็พร้อมใจกันเข้าร่วมบริจาคโลหิต เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโลหิตเชิงรุก ตามแผนปฏิบัติงานของเหล่ากาชาดจังหวัด และโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี ประจำเดือนพฤศจิกายน โดยโลหิตที่ได้เจ้าหน้าที่จะนำไปคัดแยก และเก็บรักษาเป็นหมวดหมู่ตามกรุ๊ปเลือด ที่ธนาคารเลือดโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี เพื่อนำไปใช้ในกระบวนการรักษาผู้ป่วยต่อไป ส่วนที่อำเภอท่ายาง นายนิชานตะกรุดทอง อายุ สี่สิบ ปี ใช้อาวุธปืนลูกซอง บุกยิงนายจิดิโลก เรืองทิพย์ อายุ สี่สิบ ปี เจ้าของร้านคาแคร์ ในพื้นที่บ้านหนองแฟบ หมู่ ห้า ตำบลท่ายาง ได้รับบาดเจ็บอาการสาหัส ก่อนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลท่ายาง ส่วนคนร้ายหลังก่อเหตุได้ถูกญาติของนายจิตดิโรก ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ทำการจับกุมตัวเอาไว้ได้ ก่อนถูกนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี เนื่องจากได้รับบาดเจ็บขณะกำลังหลบหนี ส่วนสาเหตุการลงมือนั้น ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการสอบสวน หลังนายนิชานมีอาการดีขึ้น
บันทึกในอดีต วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ฟลอเรนซ์ ไนติงเกล ชาวอิตาลี อายุ แปดสิบเจ็ด ปี เป็นสตรีคนแรกที่ได้รับอิสริยาภรณ์เชิดชูคุณความดีของอังกฤษ เธอเป็นที่รู้จักกันในฐานะผู้บุกเบิกวิชาการพยาบาลสมัยใหม่ และนักปฏิรูประบบสุขอนามัยในโรงพยาบาล ได้รับฉายาว่าสตรีผู้ถือตะเกียง จากการอุทิศตนในการดูแลทหารอังกฤษที่ล้มป่วย และบาดเจ็บในสงครามไครเมียที่ตุรกี อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแม้ในยามค่ำคืน บทบาทของเธอในสงครามไครเมียทำให้เธอมีชื่อเสียง และทำให้สถานะทางสังคมของวิชาชีพพยาบาลเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ปิดท้ายข่าวกันที่อุบัติเหตุที่ตำบลหัวสะพานอำเภอเมืองเพชรบุรีค่ะ เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกสิบล้อขนส่งพัสดุ หมายเลขทะเบียนป้ายเหลือง เจ็ดศูนย์ แปดหกหนึ่งหนึ่ง พระนครศรีอยุธยา เสียหลักพลิกคว่ำที่บริเวณถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ บริเวณหมู่ สิบเอ็ด ตำบลหัวสะพานอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ทำให้คนขับได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกันนำตัวออกมาก่อนส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีส่วนสาเหตุคาดว่าอาจจะเกิดจากถนนลื่น เนื่องจากฝนที่ตกลงมาก่อนหน้าทำให้รถเสียหลักจนประสบอุบัติเหตุดังกล่าว ช่วงนี้ติดตามชมข่าวบริการค่ะ
สนับสนุนข่าวโดยเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาโรบินสันเพชรบุรี สอบถามโปรแกรมหนัง โทร ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า หก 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 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ หนึ่งสอง หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ หนึ่งสาม ฝ่ายบัญชีต่อ หนึ่งสี่ ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ หนึ่งแปด หรือที่สายด่วน ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สอง ห้า ห้า สอง เก้า
พี เอส House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง สองร้อย บาท จากราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท พี เอส House ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ ห้าร้อย เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า เก้า สาม หก สาม แปด คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ พี เอส House ทั้งหมดก็เป็นการสรุปข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำนักงานจัดหางานเพชรบุรีนะคะ มีภารกิจหลายด้านค่ะที่เราจะต้องแจ้งให้ประชาชนนะคะได้รับข่าวสารแต่ทีเนี้ยข่าวสารหนึ่งก็คือจะเป็นข่าวสารในเรื่องของการบริหารจัดการต่างด้าวการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวเป็นภารกิจหนึ่งที่คนไทยห่วงใยว่าอาชีพเนี้ยทำไมอ่ะเวลาคนว่างงานโควิดแล้วทำไมถึงยังให้ต่างด้าวทำงานอะไรเงี้ยนะคะทุกคนก็เป็นห่วงว่าทำไมไม่จ้างคนไทยทำไมไม่จ้างคนไทยแต่ทีเนี้ยเราก็อยากให้ทุกท่านได้รับรู้ว่างานอะไรบ้างที่เราหวงสงวนไว้ไว้ให้คนไทยเพื่อเป็นการที่จะอนุรักษ์อัตลักษณ์ของความเป็นไทยและเก็บอาชีพนี้ไว้ให้กับคนไทยนะคะตรงเนี้ยเราจึงได้มีการอยากให้ทุกท่านได้รู้ว่าได้รู้ว่าอาชีพอะไรที่เราสงวนไว้ให้ท่านนะคะไว้ให้คนไทยทั้งหมดอาชีพอะไรที่เราให้คนไทยทำได้ซึ่งเดิมนะคะประกาศเนี่ยประกาศในราชกิจจานุเบกษาในเรื่องของงานห้ามเรามีทั้งหมดเนี่ยนะคะตั้งแต่ปีสองห้าสองสองมีทั้งหมดสามสิบเก้าอาชีพแต่สามสิบเก้าอาชีพท่านรู้ไหมคะว่ามันมีบางอาชีพที่คนไทยไม่ทำอย่างเช่นอาชีพกรรมกร ประมงก็ไม่มีคนไทยทำอันนี้นะคะเขาจึงมีการปรับเปลี่ยนนะคะการปรับเปลี่ยนว่าอาชีพเนี้ยยกให้คนต่างด้าวไปทำเลยแต่การที่จะให้ทำมีเงื่อนไขว่าจะทำอย่างไรบ้างอย่างเช่นณตอนนี้จากเดิมสามสิบเก้าอาชีพเราเปลี่ยนมาเป็นสี่สิบอาชีพเพราะเนื่องจากมีข้อเรียกร้องอย่างเช่นว่าอะไรคะประมงไม่มีคนไทยทำแน่นอนไม่มีใครลงทะเลแน่นอนเพราะอดหลับอดนอนกลางดึกกลางดื่นอย่างเงี้ยนะคะหรืองานอะไรคะเลือกปลาคัดปลาแยกปลาหรือยืนนานๆในงานโรงงานเพราะอะไรคนไทยเราเป็นไงคะการศึกษาสูงขึ้นเรียนมากขึ้นจบป.ตรีป.โทกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่จะทำงาน สาม ดี หรืองานสกปรกแบบนี้เราไม่ทำกันดังนั้นจึงมีการปรับปรุงแก้ไขนะคะประกาศงานห้ามเพิ่มขึ้นมานะคะโดยมีเงื่อนไขว่าอย่างเช่นมีทั้งหมดเนี่ยสี่สิบบัญชีสี่สิบอาชีพนะคะซึ่งเป็นบัญชีใหม่บัญชีใหม่เนี่ยเราจะมีเลยว่าอะไรที่ห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาดห้ามต่างด้าวทำเด็ดขาดเนี่ยคือบัญชีที่หนึ่งจะมียี่สิบเจ็ดอาชีพ อย่างเช่น เร่ขายของหน้าเร่ขายสินค้าเราก็ไม่ให้อันนี้ค่ะนี่นี่คือเป็นสี่สิบบัญชีแรกเดี๋ยวเราจะลงมาลงรายละเอียดกันว่ายี่สิบเจ็ดอาชีพที่ห้ามห้ามเด็ดขาดคืออะไรบ้างนะคะส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยเราต้องเก็บไว้อย่างเช่นมัคคุเทศก์เรารู้ดีที่สุดว่ามัคคุเทศก์เป็นยังไงเพราะฉะนั้นเขาต้องเราต้องเก็บอาชีพนี้ไว้กับให้คนไทยนะคะและต่อไปก็คือบัญชีที่สองบัญชีที่สองนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อตกลงของ อี อี ซี สิบประเทศเราตกลงกันตัวเนี้ยเราต้องรักษามาตรฐานไว้นะคะว่าอนุรักษ์ไว้ให้คนไทยอะไรบ้างจริงๆเรามีการทำเยอะมากเลยนะแต่ว่าเราเก็บสามอาชีพเนี้ยที่เราตกลงกับสิบประเทศได้ว่ามีอาชีพอะไรบ้างแล้วรายบัญชีที่สามก็เป็นบัญชีแปดอาชีพนะคะมีแปดอาชีพก็คืออาชีพเนี้ยจะสามารถให้คนต่างด้าวสามสัญชาตินะคะรวมทั้งอีกสัญชาติหนึ่งก็คือเวียดนามนะคะที่จะเข้ามาได้แต่ต้องเข้ามาโดยเงื่อนไขของ เอ็ม โอ ยู ที่สามารถทำงานในอาชีพนี้ได้ แล้วบัญชีที่สี่มีทั้งหมดแปดอาชีพนะคะบัญชีที่สามมีมีแปดนะคะมีทั้งหมดแปด แปดอาชีพแต่บัญชีที่สี่มีเพียงสองอาชีพที่เราเคยให้เดิมอยู่แล้วสามสัญชาติเนี่ยก็คือกรรมกร กรรมกรแต่เมื่อก่อนมีคนรับใช้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่คนรับใช้เนื่องจากมีการข้อเรียกร้องว่าคนไทยทิ้งร้านไว้แล้วให้คนต่างด้าวขายอะไรเงี้ยอ่าก็เลยมีเพิ่มมาอีกหนึ่งอาชีพก็คือเป็นการแบบขายขายสินค้าหน้าร้านนะคะขายสินค้าหน้าร้านเนี่ยคือเป็นอาชีพที่เพิ่มเติมขึ้นมาแต่สิ่งเหล่านี้ทุกท่านต้องเข้าใจว่า อะไรที่ให้ได้ ให้ได้แบบมีเงื่อนไขแล้วนายจ้างต้องทำยังไงในการจะเปลี่ยนจากเดิมที่เป็นกรรมกรจะไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ยที่ให้ได้เนี่ยต้องทำอย่างไรทำแบบไหนและอาชีพที่ห้ามเด็ดขาดเราจะทำยังไงเพื่อสงวนสิทธิ์คนไทยไว้ให้ให้คนไทยเนี่ยไว้ทำงานอย่างเช่นเหมือนอะไรคะเร่ขายสินค้าพวกเราเนี่ยขายตรงไหนก็ได้คนไทยขายตรงไหนก็ได้แต่ปรากฏว่าเวียดนามพม่าที่เดินขายสินค้าของเป็นของตัวเองกิจการของตัวเองอันนี้ไม่ได้เราต้องสงวนไว้อย่างเช่นการเจียระไนเพชรพลอยหรือแม้กระทั่งนวดแผนไทย นวดแผนไทยเราก็ต้องเก็บไว้เพราะอะไรคะนวดแผนไทยมันเป็นสิ่งที่คนไทยได้คิดมาเหมือนจากวัดโพเนี่ยโอ้โหถ้าดัดฤาษีดัดตนอะไรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ต้องเก็บไว้ให้พวกเราลูกหลานไทยเก็บไว้ในการที่จะรักษาไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของความเป็นไทยแต่สิ่งเหล่านี้ทุกท่านต้องรับทราบนะคะ นี่คือความมั่นคงของชาตินี่คือความที่เป็นอัตลักษณ์ของประเทศไทยอาชีพทั้งหลายถ้าทุกคนสงวนไว้ว่านี่ของเราถ้ารู้เบาะแสหรือใครทำที่ไม่ถูกต้องท่านต้องแจ้งเดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลของแต่ละอาชีพว่าอาชีพที่ห้ามเด็ดขาดคืออะไรบ้างแล้วท่านต้องคิดเลยนะคะตรงเนี้ยเราต้องสงวนไว้ไว้ให้ลูกหลานเราวันนี้เราอาจจะปล่อยปละละเลยแต่ต่อไปเราต้องเก็บไว้ให้ลูกหลานเราสถานการณ์โควิดไม่รู้จะมีอีกยาวนานแค่ไหนดังนั้นการขายของหน้าร้านการที่จะเป็นมัคคุเทศก์หรืออะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยหรือนายหน้านายหน้าเนี่ยเยอะมากเลยนะคะที่ต่างด้าวสามสัญชาติมาแอบลักลอบทำเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องสงวนไว้ขอให้คนเมืองเพชรรักษาอาชีพไว้เพราะคนไทยไม่มีใครรู้ดีเท่ากับคนไทยด้วยกัน ว่าอาชีพไหนที่เป็นสิ่งที่เราต้องสงวนนะคะขอให้ทุกท่านดูแลในเรื่องของอาชีพที่เราต้องสงวนไว้อาชีพที่เราต้องให้ถ้าเราไม่รู้จะเราจะรักษาอาชีพของเราไม่ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บัญชีที่หนึ่งที่มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด อาชีพนะคะเป็นการที่งานที่เป็นห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นสามสัญชาติหรือเป็นแรงงานที่มี skill มีฝีมือก็ห้ามทำเด็ดขาดตัวเนี้ยงานที่เราสงวนไว้ก็คือการแกะสลักไม้ขับขี่ยานยนต์การขายทอดตลาดเจียระไนเพชรพลอยงานเสริมสวยงานทอผ้าด้วยมือนะคะแล้วก็งานทอเสื่อ งานทำกระดาษสาด้วยมืองานทำเครื่องเขิน งานทำเครื่องเขินตรงเนี้ยสิ่งที่ตรงเนี้ยที่เราต้องดูก็คืองานทำเครื่องเขินเครื่องดนตรีไทยเห็นไหมคะเป็นความเป็นไทยหมดเลยค่ะเครื่องถมการทำเงินทองนาคการทำร่มการทำลงหินตุ๊กตาทำบาตรทำผ้าด้วยมือพระพุทธรูปทำร่มนายหน้าตัวแทนนวดแผนไทยมวลบุรีเห็นไหมคะเรายังเก็บไว้เลยมัคคุเทศก์งานเร่ขายสินค้างานเรียงตัวอักษรตามโรงพิมพ์ต่างๆนะคะแล้วก็งานสาวบิดเกลียวไหมงานเลขานุการงานบริการทางกฎหมายสิ่งเหล่านี้เป็นงานที่เราต้องสงวนไว้เพราะเนื่องจากงานทั้งนี้งานเหล่านี้เป็นงานที่เป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยอย่างเช่นถ้าหากว่าเราบอกว่างานหล่อพระพระพุทธรูปพระพุทธรูปของอะไรคะพระพุทธรูปของของประเทศหนึ่งอาจจะลืมตา แต่พระพุทธรูปของประเทศไทยเป็นไงคะท่านหลับตาท่านจะเหมือนกับทำสมาธิเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะมีความแตกต่างกันพระพุทธรูปยังแตกต่างกันเหมือนการขับขี่รถยนต์ก็เป็นสิ่งที่เราสงวนเพราะอะไรคะเพราะการขับขี่รถยนต์เป็นความไม่มั่นคงถ้าหากว่าต่างด้าวขับรถแล้วมีวัตถุระเบิดไปวางที่ไหนเนี่ยมันก็ปัจจัยความเสี่ยงช่างเนี่ยนายท้ายเรือเขาก็สงวนไว้เพราะมันเป็นการขับขี่ยานยนต์เหมือนกันเขาถือว่าเป็นยานยนต์เหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นอาชีพของการอะไรคะนวดแผนไทย มักจะมีแฝงในการนวดที่เป็นสปากับนวดแฝงนวดแผนไทย การนวดสปามีเอาทางทางทางฝ่ายยุโรปเนี่ยมาผสมผสาน แต่ตัวเนี้ยจะไม่มีเลยนะคะ ถ้านวดแผนไทยจะเป็นฤาษีดัดตนเลยทั้งหลาย และในส่วนอีกงานหนึ่งจะเป็นงานมัคคุเทศก์มัคคุเทศก์เราก็ต้องสงวน ถามว่าจังหวัดเพชรบุรีใครจะรู้ดีถ้าว่าทำไมถึงมีปราสาทแดงที่พระที่เขาพระนครคีรีมีเพราะอะไรคะ เพราะเรามีอัตลักษณ์ความเป็นมา ซึ่งใครก็เล่าไม่ได้ เท่ากับมัคคุเทศก์ของไทย มัคคุเทศก์ของไทยจะถูกถ่ายทอดมาแล้วว่าพระนครคีรีเกิดมาได้ยังไง อันนี้แหละค่ะ เป็นอาชีพที่เราต้องสงวนไว้และส่วนใหญ่คนจะไม่เข้าใจ เร่ขายสินค้าก็เหมือนกัน ต่างด้าวไปเที่ยวขายของตามตลาดนัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้ก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะเป็นอาชีพที่สงวนไว้สำหรับให้คนไทยเท่านั้น ถ้าหากว่าพวกเราไม่รักษาอาชีพเหล่านี้ ยี่สิบเจ็ด อาชีพไว้ แล้วเราจะให้พวกเขาทำหมดหรอคะ เราต้องเก็บไว้ให้คนไทยค่ะ ต่อไปเรามาเริ่มกันบัญชีที่สอง บัญชีที่สองเนี่ยนะคะจะมีเพียงสามอาชีพ แต่สามอาชีพเนี้ยเป็นข้อตกลงของประเทศอาเซียนของเราที่มีทั้งหมดสิบประเทศ สิบประเทศเนี้ยเราตกลงกันไว้แล้วว่า ถ้าหากว่าจริงๆแล้วมีการตกลงกันไว้ทั้งหมดนะคะ ใน อี อี ซี เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดอาชีพ แปดอาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ็ดบวกหนึ่ง คำว่าเจ็ดบวกหนึ่งก็คืองานบริการการท่องเที่ยว แม้กระทั่ง bellboy maid ปูผ้าปูที่นอนตกลงไว้หมดแล้วเป็นสิบอาชีพ แต่ปรากฏจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำความตกลงกันว่าอาชีพอะไรที่เรายอม อาชีพอะไรที่เราไม่ยอม อย่างเช่นที่ยอมแล้วเนี่ยสามอาชีพแล้วประกาศเป็นงานห้าม ก็คือคนที่จะเข้ามาทำได้ที่มีข้อตกลง เอ็ม อาร์ เอ ระหว่างสิบประเทศก็คือ มีสามอาชีพหนึ่งเป็นบัญชี บัญชีเขาต้องมีใบสอบใบ cer ที่มีการป้องกันแล้วว่าคนที่บัญชีที่จะมีใบ cer ออกมาได้เนี่ยคุณต้องมีมาตรฐานหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีใบ cer ใบนี้มีความเข้มแข็ง เราจึงยินยอมในเรื่องของสิบอาชีพที่มีออกมาตรฐานขึ้นมาในเรื่องของมาตรฐานของบัญชี อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นอาชีพของในเรื่องของวิศวะ วิศวะเนี่ยคือเขาจะมีการบอกว่าควบคุมออกแบบอย่างเช่นสมมุตินะคะเราจะทำรถไฟรางคู่เราจะทำรถไฟใต้ดินอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีการมาควบคุมรถไฟที่จะมาวิ่งรถไฟความเร็วสูงที่จะมาวิ่งทั้งหมดคนเหล่านี้คนต่างชาติจะเข้ามาควบคุมเข้ามาควบคุมอย่างเช่นประเทศจีนเข้ามาควบคุมเขาจะต้องรู้ว่าอะไรที่ต้องทำรางรางระยะไหนแบบไหนเนี่ยเขาเข้ามาควบคุมตรงนี้เป็นข้อตกลงของสิบประเทศเราที่สามารถเข้ามาทำได้แต่อีกอย่างหนึ่งก่อนถึงจะเป็นวิศวะก็จะต้องเป็นสถาปัตย์ก่อนสถาปัตย์เนี่ยจริงๆก็คือก่อนที่จะออกมาคือเขาเขียนออกแบบก่อนออกแบบว่าจะออกแบบมาเป็นแบบไหนรถไฟควรจะมุดดินมุดดินตรงไหนโผล่ตรงไหนอะไรตรงไหนตรงไหนศักยภาพที่สามารถโผล่ได้ตรงไหนที่ต้องมุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วความเร็วสูงของรถไฟที่จะวิ่งวิ่งตรงไหนที่วิ่งขึ้นเนินแล้วทำให้รถไฟเสียเสียสภาพการทรงตัวตรงเนี้ย พวกทั้งสถาปัตย์และวิศวะจะเป็นการควบคุมแต่ทีเนี้ยทั้งหมดทั้งสามสถาบันเนี้ยบัญชีสถาปัตย์วิศวะมีการควบคุมโดยมาตรฐานของวิชาชีพซึ่งมีการกำหนดที่ชัดเจนดังนั้นและมีข้อตกลงของสิบประเทศซึ่งสิบประเทศยอมรับแล้วแล้วเราก็มีมาตรฐานของวิชาชีพของแต่ทั้งสามวิชาชีพจึงกำหนดไว้ให้สิบประเทศสามารถเดินทางมาทำงานได้แต่ไม่ใช่ประเทศอื่นๆที่นอกเหนือจากสิบประเทศนี้ที่เป็น อี ซี นะคะ